สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นแบบพิซซ่ากันนะครับ เข้าไปเลย อุ้ยไม่ทัน มากันเลย อ้าว โอ้โหจะถึงอยู่แล้ว อะไรครับ เกมนี้ผมมีสมาธิ เพื่อความชนะ เฮ้ย ด่าดิ เฮ้ย อ้าวอีก เอาไป โอเค ฉัน เอ้ยไม่อ่านนะ โอ้ยดูหัก เอ้ยเอ้ยดับเหล้า What the hell อุ้ย จะถึงอยู่แล้ว ลองใหม่นะ เออ ฟ้า ฟู ลองใส่ นี่มั้ง เออชื่อเออชื่อ ไปกันเลย ทำไมทำไมเป็นแบบนั้นวะเพื่อน What the hell ทำไมเป็นแบบนี้วะ What the fuck มากันไหนๆก็มาแล้ว ไม่มีอะไรหรอก สเวปไม่ไม่มีทาง เออ เออ กูกะจะว่าแล้ว เย้พลานแล้ว ข้างล่าง ข้างล่างมีอะไรนะ อีหลามหรือเปล่าฉลามหรือเปล่า ไปกัน โอ้โห จะถึงหรือยังวะ ชวบ พี่เชี่ย อ้า ขึ้นขึ้นขึ้นอะไรวะ ให้ขึ้นทำไม จะบอกนะว่า มีพิซซ่าเหรอ น่ากินจังเลยพิซซ่าฟรี อะไรวะ เฮ้ พิซซ่า อุ้ย โอ้ อ้า อ้า เอ้ยเนาะ กระโดด กระโดดกระโดด เอ้ยไม่ผ่านสักทีอ่ะ อ่ะ what the กระดูกเอวเด้ง สวัสดีเพื่อน ถ้าขอชิ้นนี้นะ ใครคุณแจ้ บ๊ายบายนะพี่คนกระดูกไว้นะโชคดี ไปเลย ทำนี้ ทำนี้ ใช่เปล่าวะ ใช่เปล่า หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสอง อ่ะ ไอหัวคุย หนึ่งสองสาม โอเค โอ้ หัวคุย เออ มันยากมาก อู้ ผมโกรธคุณ ฮะ อะไรนะ เอ้ย โอ้โห อีแม่ ตอนนี้แหละต้องกระโดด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  พักก่อน กระโดดอ่า ไม่ผ่าน เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทางนี้ก็ถูกแล้วนะ อ่ะ เก็บไม่ผ่านแล้วกู ไม่ปล่อยค่ะ ปล่อยค่ะ อ่ะอ่ะ เย้ ใช่ อ้าว what the fuck นึกว่าจะขึ้นไปข้างบนอ้าว อ้าวไอ้เหี้ยขึ้นผิดทางอีก ไม่ต้องส่งตัวหรอก อย่าไป ทางนี้ เอาอีก กระโดด กระโดดกระโดดกระโดดอ่ะ เมื่อกี้ทำไมผมสตันวะ กระโดดเฮ้ยเฮ้ย ผมอยู่ในลาวาได้เมื่อกี้ ไปเลยไปไป ไปไป ไปไปไป ทางออกเย่ เขาบอกว่าทางออกโคตรน่ากลัว ทางมืดมิด วิ่ง กลับ กลับบ้าน ผมเสียวกลัวมากเลย ตรงไหนบ้าง ไปกัน โอ้โห มาอย่างข้างหน้ากันเลย พี่เด็กเวน อู้ เย้ ผ่านแล้ว กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ ใครไม่กดเป็นเกย์ อู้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  ขอตัวลาไปกรอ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 นะ บ๊ายบาย คลิปหน้า ผมจะมาเล่นด่านตำรวจ โอเคไหม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย